สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานอีกแล้วนะคะ วันนี้บีก็จะมานำเสนออ่านางรากษสนะคะ เดี๋ยวก็ ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะ นางรากษสก็อยู่ในตับสงกรานต์นะคะ ก็ บีก็เก็บแค่นางรากษสนะคะ ในบรรดาตับนางสงกรานต์ก็ สวยป้ายสวยนะคะ ต้นของบีจะเป็นป้ายฮาร์ปแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นแม่แต่ว่าเขาเพิ่งผ่านช่วงหน้าหนาวมานะคะ จะเห็นว่าสีของเขาอาจจะไม่ได้แจ่มอะไรมากนะคะ ถ้าดูจากใบนี้คือที่จริงเขาป้ายฮาร์ปนะ เห็นไหมคะ เนี่ยตรงนี้มันจะฮาร์ปเลย แต่ด้วยความที่หน้าหนาวมันก็เลยกลมกลืนนะคะ พอมาใบนี้ใบล่าสุดก็คือโอ้โหแจ่มมากนะคะ คือใบนี้เป็นใบแบบขั้นสุดขั้นแก่ของเขาเลยนะคะ ถ้าแก่จัดๆอ่ะมันจะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเขาเบบีอยู่เขาจะเป็นใบแบบนี้นะคะ สำหรับนางรากษสก็คือป้ายสวยมากนะคะ วันนี้บีก็มีเบบีมานำเสนอนะคะ ของบีจะเป็น ป้ายสี เขียวแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ แดงแดงป้ายเขียวเนาะ มันจะมีน้ำตาลด้วยนะคะ แต่ของบีจะเป็นแดงป้ายเขียว บีว่าแดงป้ายเขียวสวย แต่บางทีอ่ะ ถ้าหน้าเข้มๆจัดๆอ่ะ มันจะออกน้ำตาลด้วยนะ เห็นไหมคะเนี่ย มันจะมีเม็ดน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็ก้านจะแดงนะคะ เห็นไหมคะ ก้านแดง แม่เขาก็ก้านแดงนะคะ นี่ นี่สวยมากนะคะ เป็นบอนเก่าที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีเท่าไหร่ก็หมดนะคะ ขายดีมากนะคะ ดูความสวยของเขานะคะ วันนี้มีมาจำหน่าย เจ็ดกระถางนะคะ ไม่ถึงแปด ก็มีหลายราคาเนาะ ตามงบนะคะ ใครงบเท่าไหร่ก็จัดไปตามงบเนาะ มาดูที่ต้นแรกนะคะ ต้นใหญ่ๆของเราเลยนะคะ ต้นแรกต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อน แล้วก็ป้ายฮาร์ปสวยแบบนี้นะคะ ถ้าสวยๆป้ายฮาร์ปฮาร์ปแบบนี้นะคะ เอาไปที่ สามร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวบีขออนุญาตแบบว่าหามุมนิดนึงเนาะ อ่า มุมนี้สวย มุมนี้สวย เมื่อกี้มุมนั้นไม่สวยนะคะ มุมนี้สวย ต้นนี้เอาไป คือล้นกระถางสี่นะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วตั้งแม่ได้เลยนะคะ บีขอแค่ สามร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีสำหรับต้นแรกนะคะพอมาดูต้นที่สอง ต้นที่สองจะ ป้ายเหมือนกัน แต่อาจจะป้ายไม่เยอะ อ่า บีก็จะขายตามความสวยนะคะ ต้นนี้สูงเหมือนกัน เห็นไหมคะ ความสูงไล่เลี่ยกันนะ ความสูง แต่ว่า อ่า เขาอาจจะยังป้ายไม่เยอะ บีก็จะขอที่ราคา ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ ต้นนี้มีขายตามความสวยเด้ออ่า นี่สวยเหมือนกัน ใครที่งบน้อยก็เอาต้นนี้ได้ดูรากนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางเจ็ดนิ้วครึ่งก็ได้นะคะ นี่ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนหกนิ้วหรอกมันโตแล้วนะคะ ไปเปลี่ยนเจ็ดนิ้วครึ่งแปดนิ้วไปเลยนะคะ มาต้นนี้ สวย ฮาร์ปมาเชียว ต้นนี้สวยฮาร์ปมาเชียว คือมันลมนะคะ มันลมพอดีอ่าบีอยู่ทุ่งนานะ บีให้ดูมันลม แล้วทีเนี้ยมันพัดใบมันใบมันก็เลยแบบว่าไอโยกนิดนึง แต่ที่จริงเขาแข็งแรงนะคะ พอดีมันลมขออภัยด้วยนะคะ ต้นนี้สวยจึ้งๆแบบนี้ด่างอำหาแบบนี้นะคะ ต้นนี้บีขอที่ สองร้อยหกสิบบาทส่งฟรีเหมือนกันนะคะ นี่นะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นนี้ก็ถ้าเปลี่ยนหกนิ้วก็ล้นนะ เปลี่ยนล้นกระถางหกนะ บีก็แนะนำให้ขึ้นเจ็ด เจ็ดจุดห้านะคะ ให้เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง เจ็ดจุดห้า นะคะ ดูรากรากขาวจั๊วะนะคะ สวยมากนะคะ น่าเก็บ ต้นต่อไป ต้นนี้ นี่นะ ต้นนี้จะเล็กกว่าต้นเมื่อสักครู่ลงมานิดนึง ต้นนี้บีจะขอที่ราคาป้ายแบบ ดูใบนี้แบบป้ายเยอะมากนะคะ สวยเลยนะคะ ต้นนี้บีขอที่ราคา สองร้อย สี่สิบบาทส่งฟรีนะคะ นี่ เพราะว่า อ่าเขาไซส์เล็กกว่าต้นนั้นนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ขายเลยไม่ขายราคาเท่ากันนะคะ ก็ขายตามขนาดด้วยนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็เลือกตามนั้นนะคะ สวยมากนะคะ ต้นนี้สองร้อยสี่สิบ ต้นนี้สองร้อยหกสิบนะคะ นี่เลือกตามความสวย โอเค มาต้นที่ห้านะคะ ต้นที่ห้านี่ก็ป้ายสวยนะ แต่ว่าใบเขา อาจจะแบบเรียวๆนิดนึงนะคะ ป้ายสวยเหมือนกัน ต้นนี้บีขอที่สองร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันกับต้นเมื่อสักครู่นึงนะคะ สวยเหมือนกันทำฮาร์ปมาเลยดูใบใบเบี้ยคือแบบฮาร์ปมากนะคะ ลมลมขออภัยด้วยนะคะ ลม คือทีแรกว่าจะไปถ่ายข้างใน ข้างในนู้น แต่ทีเนี้ยมัน มันมืดมืดแล้วมันจะเห็นสีไม่ชัด บีก็เลยมาถ่ายตรงนี้ มันก็เลยลมนะคะ เพื่อความเรียว <laughs> เพื่อความสวยด้วยนะคะ แสงสวยเนาะ ก็ เลยเลือกมาถ่ายตรงนี้ โอเค กระถางที่หกนะคะ กระถางที่หกนี่ คือแบบใบล่าสุดนี่คือป้ายจึ้งอยู่นะ เห็นไหมคะนี่ แต่ใบเนี้ยอาจจะแบบป้ายไม่เยอะ แต่ก็ป้ายนะคะ ไม่ได้หลุดป้ายนะ เห็นไหมขอบขอบอะไรเงี้ย ก็ยังมีความป้ายอยู่ กระถางนี้ จะเล็กกว่า สองสามกระถางที่แล้วเนาะ ต้นนี้ขอที่สองร้อยสามสิบบาทส่งฟรีนะคะ ต้นนี้ป้ายอยู่เหมือนกัน สวยเหมือนกันนะคะ ส่งให้ฟรีทุกกระถางนะคะ ไม่ได้เก็บค่าส่งนะคะ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้จะเล็กกว่าเพื่อนนะคะ แต่ความสวยก็ไม่ด้อยกว่าใครนะคะ นี่เห็นไหมคะ ความป้ายของเขาเนี่ยดูใบเบี้ยก็สวยนะคะ ความสวยไม่ด้อยกว่าใคร ต้นนี้ อ่าจะมีความเล็กกว่าเพื่อนบีขอที่ สองร้อยยี่สิบ บาทส่งฟรีเหมือนกันนะคะ นางรากษสเป็นบอนเก่าที่ยังไงก็ราคาดีขายได้ตลอดนะคะ ก็ ยังราคาไม่ตกราคาไม่ลงนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าต้นเล็กนะ แต่ว่าถ้าต้นใหญ่ไซส์ใหญ่ฟอร์มสวยๆก็ยังราคา สี่ร้อย up ห้าร้อย นะคะ บางส่วนเขาก็ยังมีขายอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ตามความสวย แต่ต้นเนี้ย ใครมีงบบีก็อยากให้จัดต้นนี้ไปเลยนะ ต้นที่หนึ่งเนี่ย สามร้อยหกสิบ บาทเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ก็ฝากอุดหนุนสวนบอนสีลูกอีสานด้วยนะคะ ก็นำบอนสวยๆมาให้ เอฟนะคะ เป็นบอนเก่าด้วยนะคะ นางรากษสเทวีนะคะ ตับนางสงกรานต์นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามใครอุดหนุนก็ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ